อ๋อไอ้จอมกาวใช่ไหมครับเออมันแตกมาบางนั่นคือตัวลงคบลูกกับหยานมันได้กันประมาณนี้
มัน หวาน
เออผมเพิ่งรู้ป่ะผมเป็นตีร้ายไปเลยมันหลายอยู่ปะนี้มันงอกกัน มันออกรากันแสดงว่าปลูกกับรากได้
โอ้ นี่ประมาณไหว
หญ้าค่าหญ้าค่ามันอันยาที่
เลยออกเนี่ยนี่ตามนี้ มัน
ตัวดาร์ดเดี๋ยวเรียก
ตัวดาบ
ตัวดาบอ๋อ
ตัวฟักดาบ เนี่ยนี่เอาไปได้แล้วหนู นี่แกแล้ว
ว้า
ไอ้ว่ามันออก
ว อันเดียวพออันเดียวพอ
อันนี้ด้านไหนแล้วมันแห้งแล้ว
ไม่ ได้คงแต่ ประพันธ์จิกดีดีอย่านี้ฟังนะ
เพื่อให้อาจารย์บินกันตัวเดียว
อ่า ว้าว
เดี๋ยว โปกเลยที่
บอกเลย
มันก็น่าเล็กไปแล้ว
อ๋อเล็กมานี้กันครับ
มานานแล้วก็เหล็กปลอมของปลาปานนู้นเหล็กของ
เล็กน่าจะเอาไปปลูกในคุกนุ่งหน้าถ้าปลูก ก็ไปต้มก็ต้มต่างควักรวดต้องแกะออกมา
ไม่ ก็ต้มก็แกะ ได้หรือหม้อข้าวก็ได้แกะเยอะ
นี่คือถั่วดาบนะครับถั่วดาบ
ได้เลย เนี่ยหรือวันจกแล้วเนี่ย
ครับ ใหญ่มากถั่วดาบ นี่ยังอ่อนอยู่ นี่เริ่มแก่นี่แก่ นี่ แก่จัดเลยครับ สวน ตาแดงยายปานนะครับ ผักเยอะมาก นี่ฮะกล้วยมะพร้าว มะม่วงหิมพานต์ถั่ว ผักคะน้า ผักบุ้ง โน่นก็มีอีกนั่นก็มี โน่นก็มี มีเยอะครับ ตำรีวิวไหม
ทำแต่
<laughs> ถั่ว
ตู้เย็นกันบ้านจากบ้านจากเล็ก
แตงกวา โอ้เยอะมากครับโอ้ พริก มุมนู้นเอ็นไก่เคี้ยผมก็ไปเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไก่มาเคี้ยอะไรมุมนู้น
มัน
ดีปลีผมอันนั้นจ้ะ โอ้ยสวย โอ้ย สวยมาก ก็กินแบบนี้ไหมป้าปันกินฟักแก่แบบกินฟัก
โอนโอนโอนนี่
อ่อนใช่ไหม
ฟอกได้ เดี๋ยวประมาณว่าหน้ามันหน้าเล่งลุ่มมันคือว่ามันว่าตัวโน่หล่ะตัวใต้ดินล่ะ
อ๋อ ฝั่งนี้เออฝั่งนี้ตัวร่างออกกันมา
นัวประมาณปลวกไว้
ครับ
ล็อก
ตัวร่างเน่เลยฟังกูนั่นเลยก็บอกกันมาดินทรายก็
ต้องเราไม่จ่ายที่แน่นี่ประมาณลองแน่นี่
โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เรามันไม่ได้ปุ๋ยไอ้โลกขึ้นกว่านี้มันทำไม่ห้ามตาเดือน
นี่ครับข้าวโพดมะละกอ มะนาว ฝรั่ง ถั่วครับถั่วรังถั่วรัง โอ้มะเขือเทศเออมะเขือยาวโอ้
ฐานุที่เก้า
โอ้เยอะ
ตรงนี้ไม่ได้ทราบสิ
โอ้
นี่ประมาณต่ำโบห้อยเลย
นู่นบ่ อหอยครับบ่อหอย
โบห้อยกับโบคุง เนี่ยไม่ได้ใช่ที่สร้างก็ไม่ได้แต่ว่า
โอ้ดอกอัญชันนี่อะไรครับเนี่ยประปาน อะไรครับ
อันนี้บ่อนจม
บอนซอมอ๋อ
แต่ว่าเล่มันรู้จางเลยที่เขามัน
ครับเมื่อนั้นจะไหนวันป่าอาทิตย์ได้เนี่ยมันไหม
แต่ว่าประมาณว่าหน้าหูจาง
อ๋อ
แต่ว่าต้นไร่ปลาตึง้
โอ โอ้นี่ครับ
ไอ้นู่นไม่ได้ใส่ปลา
บ่อหอยบ่อหอย
ตีใส่ปลาดุก
ลง
นี่ประมาณตามสไตล์โรง
ครับ
อันนี้เพิ่งลงอีกปี
มีปี
อันนี้ไงป้าก้ม
มีปีจำเองว่ะเพื่อประมาณว่าเธอ
ประปันเจอมาแล้วซึ่งมันไม่ขายขึ้นซึ่งประปันตังซึ่งเอามาลงให้มันขึ้นต่อ
อ๋อ อ๋อเลยเดือนเลยคนนี้ขี้เดือนเต็มหมดเลย
มันเริ่มเดือนเริ่มมาแล้วลูก
เออ เนี่ยดีป่ะเนี่ย
นั่นแหละเราคุดเห็นถึงน้อง
ครับ
ไปยางอันนี้ไม่ต้อง ตามผูกน้องหน้า
ใช่เห็นว่ามันจะคิดหรือเปล่า ต่างเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวประปันเอาให้มากู
อ๋อยังไม่ได้ดีนะอ๋อ <laughs> ฝรั่งได้เลย
ไปไหนเนี่ย
นี่นี่ ฝรั่งฝรั่ง มันไหมฝรั่งเลยนะ ซีกันแบบ
อันนี้หัวใจเลย
กระชาย กระชายขาวไหม
อันนี้ กงเนี้ยวเลยลูกกงที่หลวง
กับ คนสีม่วง
ไอ้ตรงนู้นไอ้ตรงนู้น
ข้าวโพด
ตรงว่าน
มียาคาครับยาคา <laughs> นี่สูตรน้ำมัก น้ำมักเยอะๆเลยครับ
ไอ้สามารถ
โอ้ย สุดยอดสุดยอด นี่ครับ
ไอ้นี่ปลูกอ้อมเลยลูกนี้ตรงนี้
อ๋ออ๋อต้นหอม
อ้อมแดง มันมีพื้นที่
นี่กะหล่ำดอกไหมหรือว่าอะไรครับ
กะลำ
อ่า นี่ครับต้นกระเพาะ ทำ ข้าวต้มมัดเอ้ยข้าวต้ม ไม่ใช่ข้าวต้มมัด โอ้โหเยอะเยอะเยอะครับ นี่ครับ กระท่อมเถียงหน้าเถียงหน้า กล้วย โอ้เยอะ นี่จินจูชายไหม
มัน
อ่าจินจูชาย
ไอ้นู่นไปต่ำปึงนกไอ้หยดก้าว
อ๋อ เก๊กฮวย โอ้ นี่ก็เยอะครับ นี่ก็มี นอนกล้วย
เห็นไหม
ทุเรียนโอ้นู้นมีอีกบอนอ่ะ
ฮะ
นู้นอีกบอนอ่ะ
กายนั่นไอ้นั่นปลาปลาใส่ปากเพียน
ว้าว โอ้เยอะมากเลย สุดยอด มะเขือตรงบ่อโอ้มีบัวด้วยโอ้ใส่ปลาไปแล้วนะครับ ใส่ปลาแล้วไหมปลาเบียนปลาไป
แล้ว อันมาลงหัวนั้นก็มาเยี่ยมโบเล่
อ๋อ
เพื่อเด็กมันเป็นรู
อ๋อ <laughs> มาลงไปเยอะ
มามันโดดมันเล่นจับกันร่องตัว
อ๋อ อ๋อ
นั่นมันลูกแดงปลา
ด้วยอันตอนไหนเนี่ยปะพัน กุนกุนตอนนี้
แต้ว
เออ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 
เนี่ยดอกมันตลก ดอกแต้วมันช่วยมัน
นี่ไงเนี่ยเนี่ยแต่เด็ก จ่ายหน้าแต่เด็กผมไม่เคยเห็นเยอะแต่ว่าพอมันรอม
เนี่ยเด็กนู้นมันเป็นเหมือนดอกกุหลาบมันบานเลย
ครับ พอรอมตึงมันได้หมดมัน ไม้ไปในไม้แกล้งแต่
มันเนี่ยแหละ
ไม้มันต่อ
มันอ้อมกวาดกวาด
แต่ว่าไอ้นู่นมันแกล้งว่าไอ้โลกไอ้นะ โลกโตกัน โลกโตอะอยากหนีผมให้ไม่ได้เลย
มาแล้วอันประมาณไหวหมักลูกมันติดลูกไหนเนี่ย
เป็นว่าใกล้แรงว่าแต้วกวนดิดเทปนู่นยัง ก็มายาวโตมาโลก
เออประมาณนั้นเลย แต่ว่าไม่รู้เดี๋ยวได้หนานี่หนานิดนะ
โลก อ๋อ
นี่แหละร้อยตายเลย
โลกโชดใช่
ไอ้ผู้จ้างประมาณเป้แล้วลูกเป้
พุชช่างใช่ไหมครับเออ แกงวัวปะปาเนอ พุชช่าง
แต่ส้มกันเลย
กินด้วยกินด้วย เนี่ยนอกมาเนี่ย อ๋อนี่ตามัดต้นตามัดตามัด
เอา
นี่
มาจากนู่นนกรำ
อ๋อ
ซึ่งกัดอาตนที่ช่องตน ที่ประปานโตโอเลย
น้อยหนา
ที่
ของผมมีอะไรตอนนั้นป่ะปะใจเยาเลยบอกเนี่ย
สามารถ
อืม มี ให้เลย
ห้ามดีไหม
ผม
นี่ก็ประปานมันไม่
ตอนเต่าแค้นเหรอตอนนั้น
เกี้ยวเลยนี่แหละถ้าว่ามันจืด
ใช่กิ้วอะครับ
โอ้อันนี้ประปานใต้แต่กิ๊กก้อย
กิ้วอะกิ้วอะกิ้วอะเหมาะสำหรับปักกินใบ มันจะเคี้ยว
เออที่วัวกินบ่อยก็น่าที่เคยกินลูก
มัน กี่มูกินวัวกิ้วกินใบกี่ไก่กินพ้นเองก็ว่า
เฮ้ยค่อยว่า
ไอ้น้องปักไอ้น้องนะไอ้แต่ว่าชูรสเลยก็อยาก
มันไอ้พักรถ้ไอ้อันหัวตื้อเลยลูก
ไอ
ไอ้อันที่มินเก้า
อู้ ลูกเยอะมากเลย นกไก่เตื้อนนะ
มันไม่เคยเตือน
โอ้ไก่ปลาครับไก่ปลา ไม่แต่ได้นะเถอะเนาะ
มันมาอยู่กับไก่บ้านด้วยค่ะ
อืม
มันคุมแบ่งว่านี่บอกนี่แต่ไม่ให้อันนะ
เออ
รับมันไม่แต่ได้
นกกรงก็ยังนะ
ไปงานกลุ่มแล้วมันประปานปลูกแรงนี่สิ
แน่
อันนี้ นี่ต้นกลุ่ม ดีหนูปลูกคุยแล้วตั้งนั้น นั่นกระเจี๊ยบเกี้ยวนั่นประปานเลยมันติดเป้เลย
อ๋อ เจี๊ยบเคี้ยว
นี่
พวกนี้กระเจี๊ยบแดงแบบรู้กระเจี๊ยบหอยตำน้ำ
ลง ไม่นี่ประปานเดี๋ยวอยู่กันนั่นเลยประปานไม่นึกว่ามันยามเพราะหน้าดินประปานไว้ตรงนี้เป้
ผม ครับ อืมก็ยังไปตำน้ำก็อีตาก็ยังไปตำน้ำกินมั่ง
มัน
เจ็บแจ็บคอ
อันประปานว่าจะการจันได้ก็กินกับน้ำร้อน
ครับโอ้ เยอะมากเต็มชุดเต็มนู่นใช่ไหมครับ
เต็มจ้านเลยลูก
โอ้นู่นไปจ้าน้ำมา
มัน
ไปเลยที่ต่อไป
นี่เลยแต่ว่าถ้า มียาแก้เลยนี่ประปานได้เหมือนนี้จริงๆ คือมันเหมือนโคน ลงอย่างขี้มินดำกันแล้ว
อ๋อ กีบินดำผมเออเคยได้ยินเจอ
ก็ดำไปเลยไม่รู้
เขาทำย้ายนะ
เนี่ยก็
เออกีบินดำอ่ะกีบินข้าวผมเคยได้ยิน
ขี้มินข้าวอย่างนี้แต่นี่ขี้มินดำ
อ่า น่าทำยานะครับมันอ๋อนู่นไม่ใจดอนเนี่ยเออใจใจใจเอ๊ะเนี่ยนะไก่เตือนเนาะ
อันนี้ปล่อยเร็วเนี่ย
จมไหมไก่จมมันแล้วนี่หนู
ไอ้เดี๋ยวนี้กินแล้วอันนี้
อ๋อมันนะ
มันจะอยู่ไหนเนี่ยมัน
โอ้ยไก่ป่าครับไก่ป่าโอ้ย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  เดี๋ยวไปเล่นน้ำอีก
น้ำแห้งมั่ง
น้ำเต็มไหมเวลาช่วงนู้น
น้ำเต็มเนี่ยหัวออกเนี่ยออกเนี่ย
ร้อนไหมอะ
แต่ว่ามันไม่มีใจหลายบ้าน
ครับอ๋อ โอ้นู่นหลกว่าย
นี่เราไม่อยากได้พูดดีที่ไม่โกเอาดิ ประมาณสักอะไร
อู้น้ำเยอะ
นี่มันหลกรวดเป้นี่หนูว่ามันไม่ขึ้นเลย
หลกกรวดพวกเรียนฟ้านประมาณนั้น
เพราะว่าประมาณโลกหลาไม่รู้ว่าแบบนี้ โลกไว้ด้านคุ้มหนาวก็เอามาให้ เราโลกไงมันไม่โลก
หลกว่ายทุกเย็น หลกว่าย
นั่น
ตีบอกว่า
ไม่ใช่
นู่นทุกอยู่เลยอ้อยอยู่
แม่ตอนไม้อะไม่ได้
อืมจำได้ไหมนี่
มันอันนี้จำได้ตรงตัวแน่หลังจ้า
อืม หลังซาด
หลังจ้าที่มันจะใช่ของคง อันนี้มาเรื่องที่มันบวงไม่แน่กัน
กับ
หาพ้นเนี่ย
ช่วงเนี้ยเนี่ยโปรกช่วงเนี้ยพ้นกำลังดี
หนาไว้ นัวดูไม่รู้ติดมาเรียนเห็นเจง
อืม
จำคุ้มอยู่นั่น
ครับ
อันเดี๋ยวนี้จำท่วมไม่ถึง
อืม
เราว่าจะเจ้าทุ่งที่ประมาณมาเลยเนี่ยมึง ทุ่งที่ที่การเล่นก็ถึงเรื่อง
นี่ป้าป้าไม่ใจไปนี่นะเนี่ยเยอะนะ อืม
พอเปิดร้านก็ได้หนังก็น่าหลาวเลยทำสวนก่อน
อ๋อ อ๋อลุงแดงแกกระจ้านโน่นจ้านเบ้ใช่ไหมนะ
มันอยู่เจ็ดมือ
ครับพอถึงป้าปานก็มาอยู่ตาล่างเนี่ยนะ บายนี่เหรอป้าปาน
มันจริง
เออ
ที่ไปเนี่ยยังแค่
นี่ มัน
เลยปักเลี้ยง
อ๋อ
เจ้าว่ามันน่ายังไงผมเนี่ยแหละเรียนแต่พอปันเสียนึกก่อนนี่ขึ้นแล้วหรือ ท่านได้ไหมปุ่นนั้น
อืม อันนี้ในบ้านใช่ไหมครับ
ฮะ
ยังไม่เทียบหยอดที่ใช่ไหม
ไม่
หยอดมันขึ้นดีแล้วครับหยอดมันไม่ตาย มะละกอ โอเคนะครับ
นี่เลยแต่
ใครว่างหลังโควิดก็มาเยี่ยมป้าปานได้เลยนะครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ
อยู่ที่ แรงอยู่ป้าปาน นี่ครับป้าปาน อยู่ที่ตำบลเขาย่า
ได้
อำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงนะครับ เข้ามาจากตรงสี่แยกโพธิ์ทองมาประมาณ10 กิโลได้นะ
เจ็ด
7 กิโล <laughs> เลยตลาดใต้โนนมานะครับ สวยงามครับตรงนี้ bye bye นะครับป้าปาน bye bye <laughs>